Hamanagel TV.
ครับ ก็ตอนนี้เหลืออีกเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับเหลืออีกเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับจะเก้าเก้าแล้วโหโคตรเร็วอ่ะ ศูนย์จุดสอง แล้วอ่ะ วิ่ง ศูนย์จุดสาม แล้วมามึงมึงกำลังสี นาทีประวัติศาสตร์อีกแล้ว นะครับการมาของดันเต่านี่ทำให้ผมเลเวลง่ายขึ้นนะ เออ โอ้เนี่ยใส่ยูยะยูยะไม่เป็นไรเพื่อนแจมแจมกันไป ช่วยๆกัน ตัวนี้ละตัวนี้ละเหล็ก ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง เอส พี ก็หมดเอา เอส พี หมดโอ้ย เอาหายละ <laughs> โอ้เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับอ่าสำเร็จแล้วนะครับ ได้รับออร่าเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็วันนี้นะครับก็มาแจ้งข่าวแค่นี้แหละนะ วินาทีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าของเจเนเดี๋ยวผมก็ต้องไปวนลูปอีกนะครับ เดี๋ยวจะไปเล่น Sorcerer แต่ Sorcerer ไม่น่าจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับขอบคุณทุกท่านนะครับเข้ามารับชมรับฟังขอบคุณ เอฟ ซี ที่ผลักดันมานะครับให้ผมเวลให้ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบ๊ายบายครับแล้วเจอกัน <laughs> ใครก็ไม่ว่าไม่เสียเปอร์
โอ้